อย่าลืมกดติดตามช่อง HK Auto Review เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวสุดพิเศษและข้อมูลเด็ดๆเกี่ยวกับโลกของรถยนต์ที่เรานำเสนออย่างตรงไปตรงมาและเจาะลึกเสมอ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในซีดานหรูที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ นั่นก็คือ Toyota Crown ปี สองพันยี่สิบหก รถที่ผสมผสานระหว่างความหรูหรา เทคโนโลยีและสมรรถนะไว้ได้อย่างลงตัวและน่าประทับใจที่สุดคันหนึ่งในตลาด Toyota Crown สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่หมดทั้งคัน ซึ่งเป็นรุ่นที่ต่อยอดจากความสำเร็จของรุ่นก่อนหน้าโดยเน้นความพรีเมียมและทันสมัยยิ่งขึ้น ภายนอกมาพร้อมดีไซน์ที่ดูสปอร์ตและหรูหราในเวลาเดียวกัน กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวบางทำให้รถดูดุดันแต่สง่างาม เส้นสายบนตัวถังเน้นความพลิ้วไหวแต่เฉียบคม บ่งบอกถึงความคล่องตัวแต่ก็เต็มเปี่ยมด้วยพลัง ล้ออัลลอยขนาด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด นิ้วในบางรุ่นย่อยช่วยเติมเต็มภาพลักษณ์ของซีดานหรูได้อย่างสมบูรณ์แบบ ภายในห้องโดยสารของ Toyota Crown ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงความพรีเมียมอย่างแท้จริง เริ่มตั้งแต่เบาะหนังแท้ที่ออกแบบให้โอบกระชับรองรับสรีระได้ดี ระบบปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและทำความร้อน ช่วยเพิ่มความสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร หน้าจอแสดงผลคู่ขนาดใหญ่ถูกติดตั้ง เพื่อการแสดงผลที่คมชัดและให้ข้อมูลการขับขี่ครบถ้วน พร้อมระบบ Infotainment ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายการควบคุมทำได้ทั้งผ่านหน้าจอสั่งการด้วยเสียงหรือสั่งผ่านพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันก็ได้ทั้งหมด ความเงียบภายในห้องโดยสารเป็นอีกจุดเด่นที่ Crown สองพันยี่สิบหก ทำได้ดีมากด้วยการเก็บเสียงรอบด้านอย่างมีประสิทธิภาพ ผสานกับระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก เจ บี แอล ที่ช่วยยกระดับประสบการณ์การฟังเพลงในรถไปอีกขั้น ด้านขุมพลัง Toyota Crown ปี สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งระบบไฮบริดมาตรฐานและไฮบริดเทอร์โบ โดยในรุ่นไฮบริดปกติใช้เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตรผสานมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ สองร้อยยี่สิบ แรงม้า ซึ่งให้ความประหยัดและแรงบิดที่เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป ส่วนรุ่นไฮบริดเทอร์โบจะใช้เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าพร้อมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ให้กำลังรวมสูงสุดประมาณ สามร้อยสี่สิบห้า แรงม้า ส่งผ่านระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Direct สี่ ที่ช่วยให้รถมีการทรงตัวดีขึ้น เกาะถนนมั่นใจแม้ขณะเข้าโค้งแรง ระบบกันสะเทือนของรถได้รับการปรับแต่งใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพถนนในเมืองและนอกเมือง ช่วยลดแรงกระแทกจากพื้นผิวถนนครุขระได้ดี ในขณะเดียวกันก็ยังคงการทรงตัวที่มั่นคงไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้ Crown เป็นรถที่เหมาะสำหรับทั้งผู้ที่ขับขี่เองและผู้ที่ชื่นชอบการนั่งด้านหลังในฐานะผู้บริหาร ระบบความปลอดภัยใน Toyota Crown สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นจุดขายสำคัญด้วยการติดตั้งชุดเทคโนโลยี Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดซึ่งรวมฟีเจอร์ที่ทันสมัยไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันที่สามารถทำงานจนถึงหยุดนิ่ง ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถเคลื่อนผ่านขณะถอยหลัง และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันที่ให้มุมมองชัดเจนขณะจอด อีกหนึ่งจุดเด่นคือเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดอย่างระบบจดจำใบหน้าผู้ขับขี่ ซึ่งจะช่วยปรับตำแหน่งเบาะกระจกพวงมาลัยและระบบอินโฟเทนเมนต์ให้เข้ากับผู้ขับคนนั้นโดยอัตโนมัติ รวมถึงระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่สามารถควบคุมพวงมาลัยและเบรกให้เองเมื่อจอดในพื้นที่แคบ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานในเมืองอย่างมาก ในด้านของความสะดวกสบาย Toyota Crown ยังให้ความสำคัญกับผู้โดยสารเบาะหลัง ด้วยพื้นที่ที่กว้างขวางเบาะนั่งปรับเอนได้พนักวางแขนตรงกลางพร้อมที่ชาร์จไฟ ยู เอส บี ซี และหน้าจอควบคุมแยกเฉพาะที่เบาะหลังสำหรับการควบคุมระบบแอร์และมัลติมีเดีย เหมาะมากสำหรับนักธุรกิจหรือผู้โดยสารที่ต้องการความสบายสูงสุดขณะเดินทาง ด้านการเชื่อมต่อ Toyota Crown สองพันยี่สิบหก รองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถรับการปรับปรุงระบบต่างๆ ได้โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการอีกทั้งยังมีแอปพลิเคชันที่สามารถควบคุมรถผ่านสมาร์ทโฟน เช่นการสตาร์ทรถล่วงหน้าเปิดแอร์ปิดล็อกรถหรือเช็ครถจากระยะไกลได้อย่างสะดวกสบาย ราคาจำหน่าย Toyota Crown ปี สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านบาทถึง สองจุดสอง ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมต่างๆ โดยคาดว่าจะมีการนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยเร็วๆนี้ และแน่นอนว่าผู้ที่กำลังมองหารถซีดานหรูที่ครบเครื่องทางด้านดีไซน์ สมรรถนะความปลอดภัยและเทคโนโลยี Crown สองพันยี่สิบหก เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าคุณชอบรีวิวแบบนี้และอยากติดตามข้อมูลรถใหม่ๆแบบชัดเจนครบถ้วนอย่าลืมกดติดตามช่อง HK Auto Review ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับรีวิวรถรุ่นต่อไปที่เราจะพาคุณไปสัมผัสก่อนใคร สวัสดีครับ